สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับขอโทษด้วยนะครับที่มุมกล้องเป็นอย่างนี้พอดีไม่มีตากล้องจับกล้องให้ครับผม โอเค ก็นะครับไม่ได้พบกันนานนะครับ Roger Studio นะครับวันนี้ก็กลับมาแล้ว ก็ก่อนอื่นเลยวันนี้มาพูดกันถึงหัวข้อหลักก่อนจริงๆวันนี้ผมจะมาเอ่อ มา เป็นพูดถึงเหมือนว่าเป็นการ แลกเปลี่ยนความรู้เนาะผมจะ มาให้ดูวิธีการพักนกของผมในหน้าร้อนอาหารนกผมผมให้กินอะไรทำไมถึงไข่ดกไข่ดีไข่มีเชื้อจัง มาครับเดี๋ยวอย่างเดี๋ยวก่อนอื่นมาเริ่มที่นี่ก่อนเลยผมมา เพิ่งสั่งอาหารมาใหม่อาหารหมดพอดีครับเดี๋ยวแกะขออนุญาตแกะอาหารสักครู่นะครับ ก็อาหารมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็ทุกคนรอชมครับ รอสักครู่นะครับผม นี่ครับอาหารเราโอ้ทุกคน นี่เป็นอาหารไข่นะครับ จากร้านจิตเล็กนะครับร้านอยู่น่าจะสนามหลวงสองครับ ส่งไวมากครับร้านนี้แนะนำแนะนำ เออ เดี๋ยวเราจะมีการเช็คด้วยนะครับว่าอาหารเนี่ยเราสั่งไปหนึ่งกิโลครึ่งกิโลเนี่ยว่าเราจะได้ขนาดไหนเออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอให้ทีมงานไปเอาไปเอาตาชั่งก่อนทีมงานไปเอาตาชั่งให้ผมนะครับในบ้านครับ นี่ครับเราสั่งมาสองอย่างนะครับอาหารเม็ด ผลไม้อัดเม็ดไซส์ M สุพีมทุกคนเห็นเนาะนี่สองอย่างไม่ใช่สองอย่างดิ สองอย่างแล้วนะเหลืออย่างหนึ่งครับเราจะมาลุ้นกันว่าคืออะไรผมชอบอ่ะทุกคนชอบไหมเสียงเนี้ย โอเค ไร้สาระเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเราวางไว้ก่อนได้แต่ช่อง อันนี้ก็เป็น เห็นเขาว่าดีนะครับตัวนี้ แต่ผมก็ยังไม่เคยใช้เนาะ ตอนแรกผมจะใช้แล้วเนี่ยผมจะใช้ครั้งแรกแต่ลืม แต่ผมดันเพิ่งพักนกไปครับทุกคนแต่เดี๋ยวมาดูว่า วิธีการพักนกของผมเป็นยังไงนะผมก็ไม่ไม่ได้ให้ใครเชื่อนะครับก็วิธีของผมมัน ว่าผ่านแล้วผ่านการทดลองมาดีไหมอะไรเงี้ยแต่โดยโดยประสบการณ์อะที่ผมเลี้ยงมาที่ผมพักผมทำอย่างเงี้ยครับผมก็มือใหม่เหมือนกันครับผมก็ไม่ทราบหรอกว่า ผมอาจจะไม่ไม่ตรงกับของคนนู้นของคนนี้ว่าเอ้ยผิดนะเว้ยแบบนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้นะครับถ้าอย่างนั้นผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยทุกคนชอบไหมครับเสียงนี้ ผมชอบมาก นี่ครับ โอ้โห ของแบบนี้ครับ เฟอร์ตี้วิทครับเขาไม่ได้จ่ายครับ ผมจ่ายเองล้วนๆก็ ถือว่าราคาก็ใช้ได้นะครับอันนี้ยี่สิบห้ากรัมครับ ใช่ไหมนะ ยี่สิบห้ากรัมแกะเลยผมมาแกะเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูว่าด้านในเป็นไง ผมมีสามอย่างอ่ะผมมีแคลซิลักกับงั้นแต่อันอื่นผมไม่ให้ดูหรอก ขี้เกียจ นี่ครับอุ้ยทุกคน ดีมากดีมากมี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 นี่ครับ เฟอร์ติวิทอู้ทุกคนทุกคนกระดาษโอ้โหมีแต่ภาษาอังกฤษครับไม่อ่านนะครับขอโทษด้วย นี่ครับ ดีมาก perfect มากโอ้มีช้อนตวงครับ good good thank you ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ผมเอาตาชั่งมาละนี่นี่ นี่อู้ทุกคนเฟอร์ติวิทแหม กล่องอย่างใหญ่ครับทุกคน ของเล็กนิดเดียว เราเล่นครับเราเล่น เฟอร์ติวิทอ่า เอ่ออัสซูเบอริดี้มิสซิกล่า นะครับ เป็นภาษาส่วนตัวของผม ก็ กระปุกนี้ช่วยในการเร่งงานสืบพันธุ์เนาะแล้วก็จะเป็นการ เร่งทำให้ไข่มีเชื้ออ่ะ ยี่สิบห้าจี เดี๋ยวผมลองชั่งให้ดูนะทุกคนนี่ตาชั่งผมก็มีหมดอ่ะ เปิดเลย ผมก็อยากรู้เหมือนกันเลยว่ากี่กรัมให้เรากี่กรัม โอ้ทุกคน สุดยอดมากอู้ปิดปิดดีมากอุ้ยแพ็คมาดีแพ็คมาดีทุกคน ผมปิดไว้ก่อน ผมไม่ยังไม่ใช้หรอกนะครับคุณทุกคนดูแพ็คมาดีมาก ดีดีดีตัวนี้ดีมาก ดีจนไม่กล้าใช้อ่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บใส่กล่องไว้เลยครับ มันมันของดีครับ เดี๋ยวไว้ ถึงฤดูก่อนเนาะ แต่ช่วงนี้คือว่ามันผมพักนกไปแล้วไง ก็เอาคุณอาจจะงงพักนกยังไงวะทำไมไม่ให้พวกนี้ ก็คือ มาพูดคุยกันเนาะ อ่าพักนกของผมก็คือว่า ช่วงนี้เนาะทุกคนเนาะอากาศประเทศไทยมันร้อนมากครับ ผมก็เลยว่า แล้วนกผมอ่ะมันเพิ่งไข่ติดกันสามคอกติดไงครับผมก็เลยอยากให้เขาพักให้เขาช่วงอยู่ที่ช่วงเขากำลังจะผัดขนอีกรอบเลยครับ ผมก็เลยเอาตะข่ายเหล็กนะครับ มาปิดทางเข้ารังฟักนะครับ เพื่อไม่ให้เขาเตรียมไข่อะไรเงี้ยครับ ก็มันไม่ได้เป็นการ ทำร้ายสัตว์หรือว่าเป็นการ กักกันสัตว์อะไรอย่างนี้นะ มันเป็นการว่าผมเขาเข้ารังไม่ได้เขาก็ยังไม่ไข่อะครับ ทุกคนผมอยากให้เขาพักฟื้นนะครับให้เขาก็ได้ว่า แล้วยิ่งช่วงนี้เป็นหน้าร้อนครับทุกคนมัน มีโอ้โห หลายๆอย่างเลยเนาะหลายๆปัจจัยเลยนะความร้อนเนี่ย ร้อนมากทุกคนเนาะใครๆก็ใครใครร้อนกดหนึ่งให้ด้วยนะครับในคอมเมนต์ นี่ครับ เดี๋ยวเราชั่งโอ้ทุกคนสุดยอดมาก เป๊ะครับทุกคน อือหือเป๊ะมากครับเดี๋ยวลองดูอาหารไข่ โอ้โหเป๊ะมากครับ เดี๋ยวเรามาแกะอาหารใส่ แต่ช่างเก็บกล้องให้หน่อยครับโอ้เก็บเก็บแต่ช่างให้หน่อยครับกล้องโอ้โอ้ตากล้องเก็บ แต่ช่างให้หน่อยลนลนนิดหน่อยครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะ มาใส่ ผมไม่มีกระปุกอ่ะทุกคน เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมไปซื้อกระปุก แป๊บหนึ่ง บ๊ายบายเดี๋ยวมาแป๊บเดียว โอเคครับมาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้เราใช้ทีมงานไปซื้อกระปุกมาครับ นี่ครับเลี้ยงนกคือการลงทุนครับ เพื่อถ่ายคลิปโดยเฉพาะเลยอ่ะ โอเคผลไม้อันเม็ดก่อนทุกคน ดมกลิ่นทุกคนว่าหอมไหม หืม ฉุน หอมครับทุกคนหอมมาก สุพรีมขึ้นชื่อว่า หอม อือหือ อะไร นี่กี่คน นี่ครับอ่าผลไม้อัดเม็ด ก็ให้นกกินเนาะ นี่เป็นสูตร สูตรอะไรอะสูตรใครสูตรมัน ไม่รู้ครับเราเดี๋ยวเราทีมงานเก็บขยะด้วยครับนี่ครับแล้วผมมีทีมงานนะ นี่นะครับผลไม้อัดเม็ด จริงๆก็อยากใส่ให้เต็มกระปุกเท่ๆนะครับแต่มันไม่ได้ครับมันได้แค่นี้ <laughs> มาอีกกระปุกครับนี่ไงครับ ของมันต้องมีครับทุกคน โรเจอร์สตูดิโอ อาหารไข่ครับนกผมชอบ อืมโคตรหอมครับทุกคน นี่ครับ เสร็จไปแล้ว อาหารเสริม สองตัว อ่ะลืมบอกอีกอย่างครับนี่ครับร้านพี่เขา มีของแถมให้ทุกครั้งเลย ก็ของแถมวันนี้ก็เป็นถ้วยอะคริลิกเนาะ ชอบครับนกชอบผมบอกเลย นี่ครับเราจะให้ดูว่าของเรามีอะไรบ้าง นี่ครับ เลี้ยงนกก็ ก็หมดเยอะอยู่ครับ แต่ก็ทำไงได้ครับใจมันรัก โอเค แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะ ให้อาหารมันด้วย วันนี้ผมจะให้เป็น อาหารไข่นิดหน่อย เดี๋ยวไปถึงช่วงให้อาหารเลยครับ โอเคครับผมก็นี่นะครับเมื่อกี้เราก็เตรียมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาไปให้นกกันครับ ไป เดี๋ยวช่วยช่วยถือหน่อยนะครับ ไม่รู้จะถือไปหมดไหมหมดแล้วครับไปครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราให้ก่อนแล้วเราจะมาพูดเรื่อง การพักนก เอ่อ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นพ่อแม่ครับ นี่เป็นพ่อแม่นกนะครับ นี่ครับ ของชอบพวกเขาครับ นี่ครับ เจ้าตัวเล็กครับ ชื่อตัวนี้ชื่อชื่อเน่านิวเยียครับจับเล่นได้ครับนะนิวเยียครับกินก่อน นี่ครับน้ำเขาสกปรก เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนน้ำให้เขาด้วย น้ำเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ให้อาหารตัวอื่นครับ นี่ครับตัวนี้ก็กินจิกพี่น้องนะครับใครสนใจคู่นี้บอกได้นะครับผมกำลังหาบ้านใหม่ให้เขาพอดีเลย อ้วนๆครับ มาครับต่อไปเลิฟเบิร์ดครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวล่างครับตัวนี้จะดุหน่อยครับทุกคน โอเคครับ ครับผม มาพูดถึงเรื่องการพักนกสไตล์ผมเนาะ การพักนกสไตล์ผมนะครับ ก็นี่ครับดูครับ เจ้านี้ชื่อเจ้าโรเจอร์นะครับเขากำลังผัดขนครับ นี่ครับ พักนกสไตล์ผมก็คือ เอ่อผมจะ เอาอะไรมาปิดไม่ให้เขาเข้ารังเพราะเนาะเพราะอากาศมันร้อนครับทุกคนเพราะผม แล้วผมอยากให้นกผมมันพักด้วยไง ช่วงหน้าร้อนอ่ะ นกก็มันแล้วแต่นกนะครับ แล้วแต่สายพันธุ์แต่กินชิกนี่ผมว่าน่าจะไข่ หน้าร้อนน่าจะไม่ค่อยไข่เท่าไหร่ครับ แต่ก็เป็นการพักไปในตัวเนาะนี่ครับ ผมก็ปิด รังไว้ครับ ไม่ให้เขาเข้ามาได้ครับทุกคน เป็นการพักเขาหน่อยครับ พักสักเดือนหนึ่งเดือนครึ่งครับ แล้วก็ แต่ช่วงพักนี้ผมก็จะบำรุงเหมือนเดิมนะครับ แต่อาจจะลดพวกวิตามินที่ว่าเร่งการผสมพันธุ์อย่างเงี้ยครับ เราจะ เน้นเป็นทางแคลเซียม พวกแคลซิลักหรือว่า อาหารไข่กระดองปลาหมึก นะครับ ประมาณนี้ครับ อาหารเขาก็ ตัวผู้นี่ก็ นี่ครับชอบเขี่ยครับ นี่ก็ สนใจ สอบถามได้นะครับสองตัวนี้ผมปล่อยครับ นี่ครับพ่อแม่เลิฟเบิร์ดผมก็ทำเหมือนกันเลยทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหมครับ เป็นการพักนก เพราะว่าเขาไม่ไข่เขาไม่ไข่นานแล้วครับ เป็นหกเดือนแล้วครับ ที่เขาไม่ไข่จากที่เขาเคยไข่ให้ลูกเราเนาะ ก็เราจะมาดูกันนะครับ ว่าวิธีการพักนกแบบนี้ นกเขาจะกลับมาไข่อีกรอบไหมครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ หรือว่าถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เกี่ยวกับความรู้ต่างๆ ผมอาจจะไม่รู้ ผมอาจจะพูดมั่วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขออภัยมาด้วย ผมใช้จิตสัมผัสเอาครับ ครับ ขอบคุณครับ